สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือทอง แด่ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle แปด คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคจำแลง นาคต้องมน และนาคสะดุ้ง ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ชาวลัคนาราศีมิถุน เปิดรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเรื่องดีๆ ด้วยโอกาสดีๆ เกี่ยวกับธุรกิจการงานค่ะ เช่น ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ได้ข่าวดีเรื่องโบนัส การงานมีลูกค้าเข้ามาเยอะ หรือได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะแต่ว่าตัวตนของท่านในเดือนนี้นะคะ ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยพร้อม ไม่ค่อยเต็มที่กับงานสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือว่าด้านจิตใจก็ตาม ประมาณว่ายังอยากเที่ยวพักผ่อนอีก ยังชาร์จแบตไม่เต็มที่ หรือเครื่องยังไม่ร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่องงานเอกสารสัญญาต่างๆ หรืองานอื่นๆ ที่ท่านทำอยู่เป็นประจำนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาด ทำให้ต้องเสียเวลามาแก้ไข หรือท่านอาจโดนตำหนิได้หรือเกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้ ทั้งกับตัวเนื้องานเอง หรือกับคนที่ท่านต้องทำงานเกี่ยวข้องด้วย จริงๆปัญหาทั้งหมดมีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ หากว่าท่านเตรียมพร้อม ตั้งสติ เพิ่มความละเอียดรอบคอบ และเต็มที่กับการทำงาน มุ่งมั่นและใส่ใจกับงาน ให้เหมือนตัวท่านคนเดิม พร้อมลุย พร้อมสู้ทุกสถานการณ์ ก็จะทำให้ผลงานของท่านออกมาดี และลดการเกิดปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานลงได้ รวมถึงปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือเพื่อนร่วมงานก็จะเกิดน้อยลง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคบัลลังก์ นาคปรก และนาคสะดุ้ง ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า การเงินภาพรวมในเดือนนี้ถือว่าดีมากเลยค่ะ เรื่องโชคลาภก็โดดเด่น การเงินขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆกว่าเดิมบางท่านมีรายรับเข้ามาจนสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทาง ได้โชคลาภจากแดนไกล อีกทั้งยังมีโอกาสได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่าง หรือได้ครอบครองยวดยานพาหนะ อาจจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้ค่ะ บางท่านมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทอง หรือได้รับการอนุเคราะห์ ได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์อะไรบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากผู้ที่มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพล หรือจากผู้ที่มีอายุมากกว่าท่านค่ะ แต่ในเดือนนี้นะคะ รายจ่ายของชาวมิถุนก็ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกัน เกือบจะไล่ทันตามรายรับเลยทีเดียวค่ะ และบางท่านอาจมีเกณฑ์ที่จะต้องทำเรื่องกู้ยืมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตาด้วย อย่างไรแล้วก็ขอให้ท่านบริหารจัดการและวางแผนเรื่องการเงินให้ดี เมื่อมีรายรับเข้ามาก็ควรจัดสรรปันส่วนให้รอบคอบ และควรเก็บเงินไว้บางส่วนเพื่อเป็นเงินออม ไว้สำหรับสร้างรากฐานอนาคตของครอบครัวค่ะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การปกปักรักษาคุ้มครองดูแลท่าน และช่วงนี้ท่านมักจะมีสัมผัสพิเศษ sixth sense จะแรง หรือลางสังหรณ์ของท่านจะค่อนข้างแม่นยำค่ะ ไพ่นาคราชก็ขอแนะนำว่าในช่วงที่ดวงชะตาของท่านกำลังรุ่งเรืองสดใสอยู่นี้ ให้ท่านหาเวลาหมั่นทำบุญสร้างกุศลด้วยวิธีต่างๆ และตามกำลังศรัทธาของท่าน แต่ขอให้หาโอกาสทำบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวท่าน และแนะนำการทำบุญชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด หรือบริจาคเพื่อสมทบทุนซ่อมแซม ก่อสร้าง โบสถ์วิหาร พระปาง หรืออนุสรณ์สถานต่างๆ ภายในวัดเพื่อส่งเสริมเรื่องการเงินโชคลาภและความมั่นคงในชีวิตของท่าน ที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคมุนี นาคปราพยศ และนาคสะดุ้ง ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โรคหวัด โรคเกี่ยวกับปอด และโรคภูมิแพ้ต่างๆในร่างกาย สำหรับบางท่านที่คนในครอบครัวหรือตัวของท่านเอง มีประวัติเคยเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดัน ในช่วงนี้ท่านอาจมีอาการกำเริบขึ้นได้ หรืออาจตรวจพบเจอโรคเหล่านี้ได้ค่ะ อย่างไรแล้วก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ และชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่านในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางและการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยค่ะ ขอให้ท่านไม่ประมาทอย่าใจร้อน เพราะมีโอกาสที่ท่านจะเกิดการทะเลาะวิวาท มีปากเสียง เสียเวลาหรือเสียทรัพย์สินได้ค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคสหาย นาคถวายดวงแก้ว และนาคสะดุ้ง ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนเก่าหรือคนรู้จักเก่าที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน หรืออาจได้ทำความรู้จักกับชาวต่างชาติ หรือเป็นคนไทยในต่างประเทศ หรือว่าอาจจะเป็นลูกครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ บางท่านคนที่เข้ามาชอบพออาจเป็นคนเพศเดียวกันก็มีโอกาสเป็นไปได้ ซึ่งในช่วงนี้คนที่เข้ามาทำความรู้จักกับท่าน จะเป็นผู้ที่มีบุญ มีศีลเสมอกันกับท่าน เป็นคนที่ภาพรวมถือว่าดีเลยทีเดียว และตัวท่านก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยหรือสานสัมพันธ์กันต่อจากนี้ไปยาวๆด้วยค่ะ อีกในหนึ่งนะคะ คนโสดชาวมิถุนบางท่าน ช่วงนี้คนรักเก่าก็มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมา หรือตัวท่านอาจจะได้พบเจอกันโดยบังเอิญ ได้รื้อฟื้นได้ติดต่อความสัมพันธ์กันต่อไปค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีมิถุน ช่วงนี้ความรักของท่านถือว่าสดชื่นสดใสค่ะ ท่านและคนรักมีการวางแผนอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกัน หากจะมีปากเสียงหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร และถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่นะคะ ในเดือนนี้ตัวท่านกับคนรักยังมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวด้วยกัน ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ก็จะทำให้ท่านมีโชคลาภกลับมาด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle แปด พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ และขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุข ต้อนรับปีเสือทอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ